เด็กอะ
ชาย
แม่
ที่เขาเดินผ่านฉันเข้ามา
ต้องตัดหนูเป็นแบบร้องเหมือนร้องช้าๆ
บอกกับฉันขอร่มสักคันตัวที่เขาตัวที่มือเขาก็มีหนึ่งคัน
แล้วมันจะยาน
ก็แปลกใจ ท่ามกลางหยดฝนโปรยปลายเขาก็ทำ
มันต้องคำมันต้องกระชับกว่านี้เนาะ
บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนเธอมองจากมุมนี้
เสียงมันก็คล้ายๆกัน
เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่างอาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหน แล้วจะไม่เสียใจ เสียงไม่ได้ เสียงไม่ได้ จะผิดมากไหมที่ฉันไม่ร้องไห้ เสียงจริงๆ
เร็ว
คือนอน